ที่โรงแรมเอทัสลุมพินีเหล่าบรรดาดีเจคลื่น Love Weekend 104.5 นำโดยเทวีแย้มสวนนักจัดรายการเพลงย้อนยุคร่วมกันจัดงาน Retro Party Charity Concert เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนคลับโดยการพบปะสังสรรค์และชมคอนเสิร์ตจากศิลปินสากลยุค sixty ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นอกจากนี้ยังถือโอกาสระดมเงินบริจาคทำบุญเพื่อนำไปมอบความสุขให้กับเด็กตาบอดและพิการซ้ำซ้อนในโครงการพาน้องเที่ยวทะเลที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรียกได้ว่างานนี้ 3 in 1 ทั้งอิ่มท้องอิ่มใจและอิ่มบุญค่ะ
โครงการอย่างนี้เราก็อยากจะ เชิญชวนให้หลายหลายหน่วยงานได้มองเห็นเรื่องนี้นะคะว่าการได้ ให้ประโยชน์กับชุมชนทางด้านของการช่วยเด็กๆเนี่ยตาบอดไปคือในกลุ่มของเด็กๆเนี่ยอย่าคิดว่าเขา ไม่สามารถมองเห็นเดินไม่สะดวกเขาจะไม่ต้องการการพักผ่อนหรือว่าไม่ต้องการสัมผัสในสิ่งดีๆเหมือนกับคนปกติทั่วไปก็อยากให้ความสำคัญตรงนี้กันด้วยหน่วยงานอื่นก็อาจจะจัดแบบนี้ได้เด็กก็จะได้เที่ยวกันมากขึ้น
ก็ถ้าเรามีโอกาสใช่ไหมคะมีโอกาสที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะแบ่งปันส่วนตรงนี้ให้น้องๆที่ด้อยโอกาสนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สเก็ตข่าวต่อมาครับพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมหาทุนนะครับของกลุ่มดีเจคลื่นวิทยุครับ ก็จะเป็นการระดมทุนหาทุนให้น้องๆเนี่ยนะครับจากมูลนิธิเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนจะพาไปเที่ยวทะเลหัวหินครับวันนี้ก็เลยรวบรวมผู้ใจบุญมาอยู่ที่นี่นะครับรวมไปถึงกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของความบันเทิงนั่นก็คือเรื่องของการร้องเพลงครับ แต่ว่าเพลงนั้นถูกอกถูกใจบรรดาสวครับดูครับท่านให้ความร่วมมือนะครับ แต่ก็บอกว่าไฮไลท์นั้นอยู่ที่นี่เลยครับเนนแฮงครับนี่อายุอานามเห็นแบบนี้ปาเข้าไป76 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าที่เด็ดที่สุดครับนี่เลยครับตอนกำลังร้องเพลง Black Superman ครับ เนื้อความของเพลงนี้ก็จะพูดถึงมูฮัมหมัดอาลีด้วยนะครับแน่นอนครับงานนี้นักมวยต้องมาเนนแฮงก็ไม่พลาดที่จะมีอุปกรณ์ประกอบฉากให้เข้ากับเพลงครับ
Catch me if you can. จำบ้านเลขที่ไม่ได้แล้วใครอย่ามาถามว่าบ้านอยู่ไหนไหน
Okay. Yeah.
จำเลขที่บ้านไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าจำภรรยาที่บ้านไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องแน่เลยนะครับคุณเนนแฮงครับ